ดูหมอก่อนเข้าไปด้วย
ใช่ครับแล้วก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าทวนกระแสธุรกิจคิดต่างไม่มีทางตันเป็นหนังสือแปลญี่ปุ่น
โอ้โหนี่ท่องมาขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วก็ถอดแบบชีวิตตัวเองให้เข้ากับตัว Product ในในหนังสือครับเขาไม่ได้สอนนะครับว่าคุณจะเป็นศิลปินต้องทำยังไงไม่ใช่เขาเขาเขาเล่าเกี่ยวกับเรื่องการขายขายของมากกว่าอย่างแรกเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดตัวเราอยู่ในตลาดมากแล้วครับวิธีการก็คือให้
ค่ะ
rebranding ตัวเอง
ค่ะ
เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อเนาะเราเป็นสายมูเราก็เลยให้คุณหมอหมอดูเปลี่ยนชื่อเราให้ครับผมหมอก็ให้มา
ค่ะ อืม
แสดงว่าเมื่อก่อนไม่ใช่ชื่อเก่งทัชยะ
ใช่ครับชื่อสิทธิกร
เก่งสิทธิกร
<laughs> เท่มากเปลี่ยนชื่อแล้วก็ทรงผมเปลี่ยน
อืม
character คือมันก็คือ packaging
อ่า
อ่า
ให้แล้วคุณหมอดูได้ทำนายทายทักในเรื่องการประกวด The Voice ไหมคะ
ตอนนั้นยังไม่มี The Voice เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็เล่าว่าโค้ชมีทั้งหมดสี่คนพี่ก้องพี่คิมพี่โจอี้บอยแล้วก็พี่สแตมเขาก็บอกว่าคุณเก่ง คุณอยากชนะ ให้อยู่ทีมพี่ก้องนะ